ใครที่เป็นผู้หญิงเก่งแล้วกำลังรู้สึกเหนื่อยมากๆในตอนนี้อยากปรับพลังงานตัวเองแต่ไม่รู้จะปรับยังไงมาฟังคลิปนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนชมพู่นะคะผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษาและจิตวิทยาเชิงบวกได้รับคำถามมาจากรุ่นน้องที่น่ารักมากๆ แล้วก็เก่งมากๆท่านหนึ่งนะคะคำว่า feminine energy หรือว่า masculine energy ตรงนี้ค่ะ เป็นศัพท์ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเพศโดยตรงนะคะ เอาง่ายๆไม่ได้หมายความว่าเพศชายเนี่ยจะมี masculine มากกว่า หรือว่าเพศหญิงจะมี masculine มากกว่า มันเป็นเรื่องของพลังงานล้วนๆเลยค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่ามันคือพลังงานภายในตัวเรา และเราเนี่ยมีทั้งสองพลังงานอยู่ในตัวปกติส่วนใหญ่คนที่มี masculine energy สูงๆนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนคนที่มี high testosterone level นะคะหรือมีพฤติกรรมของความเป็นชาย พลังงานเพศชายนะคะ ก็จะมีความ protect นะคะ อยากปกป้องคนที่รักนะคะ มีความ dominant ค่อนข้างสูง อยากจะควบคุมทำอะไรให้ได้ดังใจ ชอบ power มีทักษะการคิดวิเคราะห์นะคะ วิเคราะห์อย่างแยบยลแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูง assertive คิดคำนวณอะไรทุกอย่างเนี่ยเป็น logic เป็นระบบเป็นแบบแผนหมดพึ่งพาตัวเองสูง ก็จะเห็นได้ว่า character เนี้ยผู้หญิงเก่งๆ บางคนเนี่ยก็มีความรู้สึกที่อยากจะรับผิดชอบทุกอย่างเองคนเดียว อยากจะสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ออกมาเองคนเดียว มีความมองทุกอย่างเป็น logic เป็นเหตุเป็นผลอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสิ่งต่างเหล่านี้ค่ะ มันก็อาจจะเกิดมาจาก testosterone level ส่วนหนึ่งนะแต่บางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะเกิดมาจากสภาพแวดล้อมการเติบโตของเราที่เราอาจจะถูกเลี้ยงดูมาแบบต้องพึ่งพาตัวเองมาตลอด เราก็อาจจะมีภาพจำด้วยว่าการโชว์ความเป็นผู้หญิงหรือว่าการโชว์ความเป็น feminine energy ค่ะเป็นเรื่องที่ผิด หรือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกเปราะบางหรืออ่อนแอ ก็เลยไม่กล้าที่จะโชว์ vulnerability ของตัวเอง เราก็เลยต้องเหมือนแบบฉันต้องเป็นที่พึ่งพิงของหมู่บ้านอะไรเงี้ยทุกคนต้องพึ่งพาฉันก็เลยทำให้เรา carry energy อย่างเงี้ยมาตลอด ถ้าอย่างนั้นถ้าเราอยากจะปรับต้องทำยังไงคะก็มาดูกันว่า feminine energy เป็นยังไง feminine energy ต้องบอกก่อนนะคะว่ามันไม่ใช่ภาพจำที่ว่าเราต้องแต่งตัวทาปากสีแดงใส่กระโปรงแบบว่าใส่ส้นสูงอะไรเงี้ยนะ จริงๆแล้วคำว่าพลังงานเพศหญิงค่ะหรือว่า feminine energy เนี่ยมันมีอะไรที่มากกว่านั้น ถ้า masculine energy ให้ giving ถูกไหมคะ feminine energy เนี่ยจะ receive วันนี้ถามตัวเองง่ายๆเลยก็ได้ คุณกล้าที่จะรับหรือเปล่า ไม่ใช่แบบสายรุกสายรับอะไรเงี้ย <laughs> กล้าที่จะรับในที่นี้ก็คือเหมือน ถ้าสมมติมีใครให้ความช่วยเหลืออะไรบางอย่างเราเรากล้าที่จะรับความช่วยเหลือนั้นหรือเปล่า หรือว่าเราปฏิเสธความช่วยเหลือนั้น เพราะคิดว่าไม่เราอยากจัดการทุกอย่างเอง มันจะมีความ nurturing นะคะ มีความอ่อนโยน มีความละมุนละม่อม เป็นเรื่องของถ้าแก๊ง masculine analytical เยอะๆใช่ไหมคะ feminine เนี่ยจะ sensing เยอะนะคะ ใช้ความรู้สึกเยอะ ใช้ intuition เยอะ เหมือนใช้ญาณหยั่งรู้ภายในค่ะ เป็นอะไรที่เหมือนคลื่นน้ำที่คอยโอบล้อม มีความสามารถที่จะรับความรัก และจริงๆก็ต้องการความรักด้วย ไม่ได้แบบปฏิเสธเสียงแข็งว่าฉันไม่ต้องการใครหรอก ฉันอยู่คนเดียวได้อะไรเงี้ย ถ้า masculine energy เขาพึ่งพาตัวเองใช่ไหมคะ feminine energy เนี่ยจะสามารถปรองดองเข้ากับผู้อื่นได้ อยากที่จะ collaborate กับคนอื่น แล้วก็ชอบให้คนสนใจด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรู้ได้เลยนะคะว่าคนคนนี้เนี่ยมี masculine หรือมี feminine energy เวลาที่เขาเดินเข้ามานะคะมันจะออกมาทางร่างกายของเขาเลยค่ะ ออกมาจากออร่าของเขาออกมาจากพฤติกรรมของเขาความคิดคำพูดและการกระทำของเขาอะค่ะที่ดู strong นะคะดูแบบ self dependent นะคะพึ่งพาตัวเอง แล้วก็ ตัดสินใจแบบเฉียบขาดเป๊ะเป๊ะเป๊ะอะไรเงี้ยเขาก็จะมีความมี masculine energy สูงนะคะซึ่งข้อดีของ masculine ก็มีเยอะแยะมากอยู่แล้วนะคะคือเป็นคนที่ practical นะคะเป็นคนที่ลงมือทำทุกอย่างได้จริงมีวิสัยทัศน์แล้วก็แน่นอนประสบความสำเร็จ แต่ก็ข้อเสียอย่างที่บอกค่ะ ก็คือมันก็จะเหนื่อยเพราะว่ามันคือเรื่องของการจัดสมดุล balance กันมากกว่าว่าเราสามารถ balance พลังงานหยินหยางในตัวเราหรือ masculine กับ feminine ในตัวเราเนี่ยได้เหมาะสมมากน้อยแค่ไหน เรียนรู้ที่จะเป็นผู้ให้แล้วก็เรียนรู้ที่จะเป็นผู้รับ เพราะว่าอย่างของ character feminine เดินมาใช่ไหมคะเราก็จะรู้เลยว่าคนนี้ดูโอ้ดูเป็นคุณแม่อะ <laughs> ดูออร่ามันดูเหมือนแบบ nurturing ดูมี compassion ดูมี empathy อะค่ะ ดูแล้วแบบพลังงานการดูแลมันเยอะอะค่ะ มันให้ความรู้สึกอ่อนโยนละมุนตุ้นอะทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้แปลว่าการที่เราจะมี feminine energy แล้วทำให้เราอ่อนแอนะคะทุกคนเข้าใจเนาะผู้หญิงคนนั้นนะคะที่มี feminine energy เยอะๆอะค่ะก็ยังสามารถที่จะทำงานและประสบความสำเร็จได้ ถ้าถึงเวลาที่ต้องคิดและต้องตัดสินใจฉิบฉับมีอะไรเงี้ยเขาก็สามารถบริหารจัดการพลังงานของเขาได้ ถ้าเขา balance พลังงานในตัวของเขาให้เป็น ผู้ชายเองเนี่ยก็สามารถมี feminine energy ได้เช่นกันนะคะเขาอาจจะเติบโตมาใน environment ที่ให้ความสำคัญเรื่องของการดูแลการ protect ซึ่งกันและกัน ก็อาจจะมีมุมอ่อนโยนนะคะ มีมุมรักสัตว์นะคะ หรือมีมุมที่อ่อนไหวกับเรื่องบางเรื่อง ส่วนวิธีในการเพิ่ม feminine energy สามารถทำได้อย่างไรนะคะ โอ้จริงๆทำได้หลายทางมากเลยนะคะ คือสามารถทำเป็นหนังสือได้เป็นเล่มเลย ถ้าจะให้ผู้แนะนำนะคะ ก็คือให้แตะที่แกนหลักของมันนั่นแหละนะคะ ก็คือ nurturing ใช่ไหมคะ การดูแลใส่ใจ การดูแลใส่ใจในที่นี้ไม่ใช่แค่กับคนอื่นนะคะ แต่ดูแลใส่ใจตัวเองด้วย ให้ self care ให้ self love ตัวเองเยอะๆ รวมไปถึงเรื่องของ sensing นะคะ sensing คือการใช้ความรู้สึกในการนำทางเราไป โอบล้อมทุกความรู้สึกในความเป็นตัวตนของเรา ทั้งมุมที่เปราะบางมาก ๆ ในตัวเรา สามารถร้องไห้ได้ สามารถ express ความรู้สึกของตัวเองได้ ไม่จำเป็นต้องทนเก็บไว้แล้วแสร้งว่าตัวเองเข้มแข็งตลอดเวลา รวมไปถึงปลดปล่อยพลังงานภายในที่อยู่ในตัวเองออกมาอย่างสร้างสรรค์เอาง่ายคือปล่อยจอยไปกับพลังงานที่อยู่ข้างในของตัวเองอะค่ะ มีมุมอ่อนโยนบ้าง มีมุมละมุนบ้าง เนื่องจากสถานการณ์ชีวิตเราอะมันเปลี่ยนไปได้หลาย ๆ สถานการณ์ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานในตัวเราค่ะก็ควรจะต้องมี adaptability นะคะ หรือมีความ flexible มากพอในการปรับแล้วก็โอนเอียงไปตามสถานการณ์ด้วยเช่นกัน เนี่ยก็ต้องรู้จักตัวเองนะคะว่าพลังงานภายในของเราเนี่ยเอนเอียงไปทางฝั่งไหนมากกว่ากัน แล้วหลังจากนั้นเรียนรู้ในการปรับพลังงานของเราให้สมดุลค่ะ ถ้าใครชอบเรื่องจิตวิทยาการพัฒนาตัวเองและการใช้ชีวิตให้มีความสุขมากยิ่งขึ้น อย่าลืมกด follow กดติดตามนะคะ และสามารถส่งคำถามมาบอกได้เพิ่มนะคะ ว่าอยากฟังเรื่องอะไรอีกบ้าง แล้วไว้เจอกันใน episode หน้าค่ะ